สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านไม้หลังนี้เลยนะครับนะ ก็จะเป็นบ้านไม้ สำหรับเอาชีวิตรอดนะทุกคนนะโอเคเราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็วางบล็อกหินไปก่อนนะ3บล็อกนะครับ1 2 3แล้วก็วางมาตรงนี้อีก5บล็อก1 2 3 4 5โอเค แล้วก็วางไปตรงนี้อีก3บล็อกปึ๊บแล้วเราก็วางต่อไปอีก3บล็อกนะครับ1 2 3โอเคแล้วก็วางมาตรงนี้อีก2บล็อกปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางยาวไปอีก5บล็อกปึ๊บ แล้วก็วางตรงนี้อีก3บล็อก แล้วก็ปิดตรงนี้ปึ๊บโอเค นี่นะครับก็จะเป็นพื้นที่ในตัวบ้านนะครับนะต่อมานะครับเราก็เอาบล็อกหินนี่แหละปูพื้นไปให้เต็มเลยนะครับนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจากนั้นนะครับเราก็มาวางเสาบ้านกันเลยนะครับนะเราก็เอาบล็อกไม้สนปอกเปลือกนะครับวางขึ้นมา2บล็อกตรงนี้นะตรงนี้ก็วางขึ้นมา4บล็อกนะครับตรงนี้4บล็อก เว้นไป3บล็อกแล้วก็วางขึ้นมา4บล็อกนะครับตรงนี้2บล็อกก็พอปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้4บล็อกเดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้สิบัดโถเอ้ยแม่เริ่มแรกมามึงก็จะวางผิดซะแล้ว แม่ชิบหายปึ๊บโอเค จากนั้นนะครับเราก็เอาไม้เบิร์ดแปรรูปนะวางตรงนี้2บล็อกปึ๊บปึ๊บตรงนี้ก็วางขึ้นมา3บล็อกนะครับ ปึ๊บโอเคตรงนี้วางขึ้นมา1 2 3 4 5บล็อกนะทุกคน โอเคปึ๊บแล้วก็ปิดตรงนี้ปึ๊บตรงนี้นับขึ้นมา2บล็อกแล้วก็ปิดตรงนี้ปึ๊บโอเคเหลือด้านล่างไว้ใส่ประตูด้านบนไว้ใส่กระจกนะครับนะ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ก็แบบนี้เลยนะครับปึ๊บ ตรงนี้ก็วางขึ้นมา5บล็อก ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปิดตรงนี้ปึ๊บเหลือไว้ใส่กระจกด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับนะจากนั้นนะครับเราก็มาเริ่มทำหลังคาบ้านกันเลยนะครับนะเราก็เอาสแลบไม้สนนะครับ วางไปแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเราทำหลังคาตรงกลางก่อนเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็วางยาวมาด้านหลังตรงนี้เลยนะครับนะ ปึ๊บ นี่วางยาวมาด้านหลังตรงนี้เลยนะครับนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ปึ๊บเดี๋ยวนะ ปึ๊บ ตรงนี้ก็วางยาวมาเลย ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวตรงนี้ด้วยปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ ด้านล่าง ปึ๊บ ปึ๊บโอเค แล้วตรงนี้นะครับเราก็เอาไม้ปอกเปลือกนะวางแนวนอนไป แบบนี้ปึ๊บโอเคแล้วก็เอาสแลบ วางไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บวางไล่ระดับกันลงมา ปึ๊บ แล้วก็วางยาวมาด้านนี้เลยนะครับนะ ง่ายๆนะครับปะโถ แม่ง่ายๆอีกแล้วคำนี้มาตลอดแหละ กูเนี่ยแล้วก็มาทำด้านนี้นะครับก็ทำเหมือนกันเลยนะครับนะแม่ ไม่มีอะไรยุ่งยากบัดเถอะ นะ ง่ายจะตาย ใครๆก็ทำได้ ภาษาอีสานเขาว่าไงนะ ผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะประมาณนี้เนาะ ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็เอาบล็อกหินนะครับต่อออกมาตรงนี้2บล็อกปึ๊บปึ๊บตรงนี้ก็วางไปแค่บล็อกเดียว3บล็อกอย่างนี้นะครับนะตรงนี้ก็ต่อออกมา2บล็อกแล้วก็เอา บันไดหินใส่ตรงนี้ปึ๊บ แล้วเราก็เอา สแลบนะครับผม สแลบไม้สน ต่อลงมาอย่างนี้ปึ๊บเป็นหลังคาหน้าบ้านนะครับนะ โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ้โหวางผิด แม่ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้เลยนะครับนะแล้วตรงนี้ก็เอา ไม้ปอกเปลือกมาวางไม้สนปอกเปลือก ปึ๊บ โอเคแล้วก็ใส่รั้วตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ใส่ประตูปึ๊บ แล้วก็เอากระจกนะครับมาใส่นะใส่กระจกเข้าไปให้เรียบร้อย ให้มันเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดด้านในนะครับนะก็เอาบันไดไม้สนนะครับมาใส่ปึ๊บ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  โอเค ใส่เป็นแนวนอนนะครับนะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บสุดท้ายนะครับเราก็เอาบล็อกหินนะครับมาใส่ตรงนี้ปึ๊บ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 แล้วก็เอาใบไม้นะครับ มาใส่รอบๆบ้านนะเป็นการปิดท้ายแม่เป็นการตกแต่งอย่างสุดท้ายทำอย่างสุดท้ายนะครับนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แม่ต้องตกแต่ง เพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านนะครับก็เอาใบ ต้นโอ๊กนะมาใส่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวบ้านเป็นไม้สนกับไม้เบิร์ดแม่แต่ใบไม้เป็นต้นโอ๊กปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วอย่างหนึ่งนะครับผมลืมนะทุกคนขอโทษด้วยลืมตรงนี้นะครับเราก็ตอกมาอีกแถวหนึ่งนะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับบ้านเอาชีวิตรอดหลังนี้ของเรานะครับนะก็เสร็จละ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว